ก็ไม่รู้
ไว้ฉันเลือกติมมาทำไมเนี่ยบ้าบอ ไม่เป็นไรติมก็ติมมะ ฉันจะเล่น Yuri วันนี้คอนเทนต์ฉันพูดภาษาญี่ปุ่น
อาริกาโตโกไซมัสตา <laughs> เออ ภาษาญี่ปุ่นมันยังไง
ไม่ใช่ก็แบบฮอนจ่ายามาฮะซูซูกิอย่างเงี้ย
เออรีโว
เออ ใช่เวลาพีตีน่ะ <laughs> อายิโนโมโตะซูชิอะไรอย่างเงี้ยฉันคิดไว้น่ะ
เอออีซูซุด้วยนะน้องนะ
เออ
บิ๊กไบ
หัวเราะอะไรกันถามก่อนตลกนักหรอ
ไปไปเลย
ลายแล้วเนี่ย
เออตลก
ห้ามหัวเราะ
ใครได้เป็นคนนั้นมันตลก
ฉันไม่ได้ตลกพวกเธอตลกเองอย่ามา
โอ้ยไม่จริงหรอก
เออแล้วบทนางติดตลกไปอีดอกพี่ที
ฉันอมเข็มก่อน อมเข็มแล้วหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ข้างบนไม่มีว่ะ
ผีคือตัวอะไรอีดอก
ให้เดาไหมพี่เอก
ไม่ใช่ อุ๊ยจริงด้วยอีดอกอีฮาร์ตี้ว้ายมันแอบมามองฉันด้วย
เบลเหรอ
ปาร์ตี้ปีกระจาย
อย่ามาส้มกีแต่อีนิพามันเป็นอะไรกับกูนั่นหนาเนี่ยฮะ
เออ
นี่พงนี่ใครไว้เนี่ย คุณโชว์มันไม่มาเดินอย่างนี้หรอกมันทำประโยชน์อีดอก อุ้ยจะโดนได้ยังไงก่อนอีดอกกูก็ว้าวว้าว
ใครปักพิธีตรงไหนดังฉึกเมื่อกี้โอ้นี่ตรงนี้
ไอ้เกี้ย
เอาผีเหรอ ไม่บอกอ่ะ
ก็บอกเลยอย่าไป
ว้าย นี่พาไปนั่งก้มๆอะไรแถวนั้น
พาพาไปนั่งแอบดูกี
อีดอกไล่ฉันเหรอ
ดีนะไล่พี่กี้ไป
ไม่ไล่
โอ้ย เจอพิธีอย่างดีพี่กี้
เจอแต่ตะปูสี่อันแล้วเนี่ย
เออ
เออตะปูสี่อันมาสั้น
มันมาแล้ว
ข้างบนใครมีพิธีบ้างโอ้นี่เจอแล้ว
นี่ค่ะทูบ
มัน มันกลับไปมันกลับไป
พออีเอกมาฉันลง
ฉันอยู่บนนะบอกหน่อยว่ามันอยู่แถวไหนฉันอยู่บน
สวัสดีคุณสรทันตั้งใจด้วยนะอย่าลืมเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กด
อยู่ล่างอยู่ล่าง
กดไลค์ stream กดติดตามให้ด้วย
โอเค
เนี่ยอุ้ยได้ยาวว่ะ โอ้เจ็บคอ
ทยปภาธนาภกสัจจะสพเพทวาปิศาจ
สวดแล้ว
เต
ยวะอารวะกาตาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสพเพยขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณทังเวสวรรณสะคตาวุธังอลวกสาทุสาวุธังยมนัสสะนายนาวุธัง
โทษนางโควิด โสดไปเลยสิคะ
ใครก็ได้เรียกลิฟต์ให้พี่ที
ทิสวาสพเพยขาปลายันติ ทยปภาธนาภกสัจจะสพเพทวาปิศาจ
ตรงนี้ตรงนี้ เออ แม่งไปเลย
ได้หนึ่งพิธีอยู่โชว์
จุกอยู่ วิ่งไม่ไหวอ่ะ
ปวดให้เจ็บไปถึงหัวใจ
อ่ะฉันปาโดน
ว้ายฉันปาโดนมาสั่น
อืม ฉันไม่เคยเล่นติมปาโดนนะ
<laughs> เออ
ปลาโดนหิน เออ
ทุกคนเดี๋ยวเราขอใส่เพลงเข้าไป
อ่ะ
ล่าสุดวิดีล่าสุดวิดีโอโดนแบนแล้วแจ็คกี้
ฉันพาขึ้นชั้นสามใครนะ ใครโดนแบน
น้องนั่นแหละ
สมน้ำหน้า
นี่
<laughs>
ไม่ได้ร้ายแต่ใครอย่าคิดว่ามั่นเนาะ <laughs> ฉันกดเลยเนี่ยอีดอกงงมาก ปิดไปเลยค่ะโอ้ยทุกคนเนาะหาเพลงให้ไม่ได้อะทำไงเดี๋ยว ไม่ต้องใส่ได้ไหม ฉันอยากใส่อีดอกดีเอกมาขอเล่นจบก่อนแล้วกัน
ไม่
เดี๋ยวใครไปจุดพิธีวะน่างงมาก
เข้ามา ไม่ได้จบ
อีกพิธีหนึ่งอยู่ไหนอะ
เหลือบนพี่กี้อันอันบนอันเดียว เห็นมันกรีดวะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้าอัน
อุ้ยเก้าเก้าหมดแล้ว
อันเก้าเก้าหมดแล้ว อันบนพี่เก้าไอ้เชี่ยใครมาจุดของฉันวะ ไปจุดล่างดิ
โอ้ยรู้ว่าไม่ต้องสั่ง
เร็วๆให้ไว
ให้วองให้วอง
เลิศ
เอฟดิ
นี่ไง
เอฟ
อ่ะฉันป่าโดน
อยู่ไหน สุดฝ่ายโดนมาสั่งแจ็คกี้อยู่ไหน
อ้าวผีอยู่ตรง
ไม่เอฟเลยอะจูไม่เคยเอฟ
ผีอยู่ชั้นสองอีบ้าฉันป่าแล้วฉันก็วิ่งหนี
อ้าว อ่ะรู้มันจะขึ้นมาก็ดักถ่ายแฟนเนาะ
ฉันปลุกสายสิญจน์ฉันจะฉันจะจุกคุณ
แต่ฉันก็เลยเล่นเล่นชุดไทยแม่งเลยดอกเปิดเพลงนี่ไปเลย
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเปลี่ยน ทีม ทีมหล่อจังเลยค่ะ
โอ้โหคันเหรอ
ทีมหล่ออ่ะ
ขันอีดอกขัน
มาแล้วมาแล้วพี่หน้าเทามาแล้ว
ขันเก่งว่าสั้น วะเดี๋ยวโดนอีดอกอุ้ยพี่กี้อย่าบัง
เป็นไง
อย่าไล่อยู่เลยนะ หมาอีสัตว์ มึงมา
นี่ฉันสาดน้ำมนต์โดนนั่นมาสายสิญจน์ฉันนะ
เออควาย อีเหี้ยสโลสันเลอ เอ้า โอ๊ยอย่าตีหนูหนูขอพักซึมหน้า เดี๋ยว อ่ะ อ๋อ ห้ามโดนไม่ให้โดนอ่ะเจ๊
ไหนอยู่ไหนเล่ามาสิ
อยู่เนี่ย
เข้าตู้หน่อยเข้าตู้หน่อยนิพา เออเข้าตู้
หืมอีสัตว์ โดนใช่อีดอกบอด
อย่า
บอดตอนจะใช้อา
โดนใบ นิพาระวังนะลูกอ่ะ ออกมาได้ยัง แกไปเข้าตู้ ยุงกัดที่ไหน
ยุงกัดมาซะ
เป็นไงล่ะ
เอาไป
<laughs> โดนติมชกไปแล้ว
รับบทนางงงเง มีแต่คนเขาบอกว่าไอ้คำพูดพี่เอกไม่ตรงกับ story อ่ะพี่กี้
ใช่
น้องว่าจริงนะ
ก็จริง
อุ้ยสวยเวอร์ เออรับบทนางสวดไงทำได้เนาะ